นิทานอีสป ต้นโอ๊กกับต้นอ้อ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว กลางผืนป่าอันแสนร่มรื่นอุดมสมบูรณ์ มีต้นโอ๊กใหญ่ยืนแผ่กิ่งใบอย่างสง่างาม จนสัตว์ป่าที่ผ่านไปมาได้อาศัยพักพิง อีกทั้งสัตว์เหล่านั้นก็ชื่นชมในความแข็งแกร่งของมัน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้ต้นโอ๊กรู้สึกภาคภูมิใจ นานวันเข้าจากการภูมิใจก็แปรเปลี่ยนเป็นความลำพองตน คิดว่าตัวเองมีอำนาจ ถึงขั้นเป็นที่พึ่งพาแก่คนอื่นได้ เจ้าโอ๊กน้อยเอ๋ย ดูสิในป่าผืนนี้ไม่ว่าใครต่างก็ต้องพึ่งเราทั้งนั้น นกน้อยก็บินมาเกาะพัก สัตว์ป่าก็อาศัยหลับนอนที่โคลนต้น ข้าภูมิใจเหลือเกิน ต้นโอ๊กใหญ่กล่าวกับต้นโอ๊กน้อยที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆ เพราะเราเกิดมาโชคดีกว่าใคร เลยตัวใหญ่จนไม่มีผู้ใดมาทำอันตรายได้ โอ๊กน้อยตอบกลับ ใช่แล้ว ในป่าแห่งนี้ไม่มีอะไรมาทำลายเราได้แน่นอน ฮ่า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  ต้นโอ๊กใหญ่กล่าวพร้อมหัวเราะอย่างทะนงตน ผ่านไปไม่กี่ปี พื้นที่ตรงนั้นเริ่มมีสายน้ำแผ่ขยายมาทำให้ต้นอ้อที่ชอบขึ้นบริเวณชุ่มชื่น ได้เติบโตขึ้น ต้นโอ๊กใหญ่ที่ไม่อยู่ไกลจึงกล่าวทักทายด้วยน้ำเสียงโอ้อวด สวัสดีเจ้าต้นอ้อน้อย เจ้านี้ช่างตัวเล็กบอบบางเหลือเกินนะ สบายดีหรือไม่ สวัสดีต้นโอ๊กสูงใหญ่ ฉันสบายดี และสุขใจมาก ถึงจะตัวเล็กบอบบาง แต่ก็ไม่เป็นอะไร ต้นอ้อกล่าวตอบต้นโอ๊กด้วยน้ำเสียงสดใส และถ่อมตน ฮ่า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  อย่างนั้นหรือ ทั้งรากอันแสนสั้น กับลำต้นที่เปราะบางจนปลิวไปมา แม้ลมพัดเบา เจ้าจะมีความสุขได้อย่างไร ต้นโอ๊กกล่าวด้วยความสงสัย พลางขำขันไปด้วย พร้อมหันมาพูดต่อ ลองยืดรากลงดินแล้วยืดลำต้นให้สูงเท่าฟ้าแบบเราดูสิ ต่อให้มีอันตรายมาถึงตัวแค่ไหน ก็ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ฮ่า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  ต้นอ้อได้แต่รับฟังเงียบๆ ไม่โต้ตอบอะไรสักนิด อยู่มาวันหนึ่ง พายุลูกใหญ่ ได้เคลื่อนผ่านป่าแห่งนี้ ทั้งลมและสายฝน พัดกระหน่ำอย่างรุนแรง แบบไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ทำเอาสิ่งมีชีวิตในป่า ต่างหนีหลบภัย ด้วยความหวาดกลัว เหลือแค่ต้นโอ๊กใหญ่ที่เชื่อมั่น ว่าพายุจะทำอะไรตนไม่ได้ ลมพัดแค่นี้ทำอะไรเราไม่ได้หรอก ต้นเราใหญ่โตแข็งแกร่งขนาดนี้ ไม่มีทางล้มลงแน่นอน ด้านต้นอ้อผู้บอบบาง ไม่นึกหวั่นอะไรมาก เพราะตัวมันเองก็ลู่ไปตามลมได้ตลอดเวลา ไม่คิดขัดขืนอะไร ลมแรงแค่ไหนก็ทำอันตรายต้นอ้อไม่ได้ ต้นโอ๊กใหญ่เห็นต้นอ้อเอนไปเอนมาแบบนั้น เลยหัวเราะใส่ พร้อมพูดถากถาง โธ่เจ้าต้นอ้อกระจิตริดเอ๋ย ยอมแพ้เสียเถิด ลมแรงขนาดนี้เจ้าคงไม่รอดหรอก มัวแต่เอนไปเอนมาเสียเวลาเปล่า พูดไม่ทันขาดคำ ต้นโอ๊กใหญ่ก็ล้มลง รากก็ฝังอยู่ใต้ดินลึกก็โผล่มาให้เห็นด้วย ส่วนต้นอ้อก็ยังปลิวไหวไปตามลม จนกระทั่งพายุพัดผ่านไป อีก 2-3 วันต่อมา ชาวบ้านผ่านมาเห็นต้นโอ๊กที่ล้มลง จึงเอาเลื่อยมาตัดไม้ออก เพื่อเอาไปไว้ใช้สอยและสร้างบ้านเรือน ทิ้งไว้เพียงพื้นที่ว่างเปล่า อันที่เคยมีต้นโอ๊กตั้งอยู่ ด้านต้นอ้อผู้อ่อนโยนและอ่อนแอ ยังคงยืนต้นอย่างสำราญไปอีกนานแสนนาน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า คนที่รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตน และยอมโอนอ่อนผ่อนตามสถานการณ์ ย่อมผ่านพ้นเรื่องต่างๆไปได้ด้วยดี กลับ กันกับคนที่แข็งกระด้าง ไม่ยอมปรับตัว มักจะต้องแพ้ภัยจนไปไม่รอดเอง นิทานอีสป นกฮูกกับตั๊กแตน กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีนกฮูกสาวตัวหนึ่ง เมื่อถึงคราวที่ท้องฟ้าสว่างเจิดจ้า ด้วยแสงอาทิตย์ นกฮูกตัวนี้จะนอนหลับอยู่ในโพรงต้นไม้ พอแสงอาทิตย์จางหายไป นกฮูกผู้หลับไหลก็จะตื่นขึ้นมาพร้อมออกหากิน ซึ่งอาหารอันโปรดปรานของเจ้านกตัวนี้ มีทั้งแมลง มด สัตว์ตัวเล็กจิ๋ว พวกมันล้วนมีรสชาติดี แถมทำให้นกฮูกอิ่มได้ตลอดคืน หลายเดือน หลายปีผ่านไป เจ้านกฮูกที่อาศัยอยู่ในโพรงไม้ ได้แก่ตัวลง จะออกหากินแต่ละทีก็เริ่มลำบาก หากวันใดมีเสียงรบกวนช่วงเวลากลางวัน ก็จะทำให้นอนหลับไม่เต็มอิ่ม จนหมดเรี่ยวแรง ถึงแม้ช่วงหลายวันที่ผ่านมา จะยังไร้เสียง หรือผู้ใดคอยรบกวน แต่วันนี้กลับมีเสียงร้องเพลงดังลั่นป่า นกฮูกแก่เลยต้องโผล่หน้าจากโพรงไม้ เพื่อสังเกตการณ์ดูว่าใครกันที่ฮัมเพลงเสียงดังขนาดนี้ โดยต้นเสียงนั้นไม่ใช่ใครที่ไหน แต่มันเป็นเสียงขับร้องของตั๊กแตนผู้ย้ายมาใหม่นั่นเอง เจ้าตั๊กแตนตัวน้อย ช่วยเบาเสียงลงหน่อยได้ไหม เรานอนไม่ค่อยจะหลับเลย นกฮูกกล่าวด้วยน้ำเสียงโมโห นี่คือเวลากลางวัน ช่วงพระอาทิตย์ส่องแบบนี้ เรามีสิทธิ์จะทำอะไรก็ได้ ตั๊กแตนหันมาตอบ แล้วร้องเพลงต่ออย่างสบายใจ นกฮูกเห็นดังนั้นยิ่งโกรธเข้าไปใหญ่ ไม่คิดว่าจะมีใครกล้ามาเถียงตนได้ขนาดนี้ แต่เราต้องการพักผ่อนเพื่อที่จะได้มีแรงช่วงกลางคืน เจ้าไปร้องเพลงเล่นที่อื่นเถิดเจ้าตั๊กแตนตัวกระจ้อย นกฮูกโมโหหนักขึ้นกว่าเดิม ก็บอกเหตุผลมาสักหนึ่งข้อสิ ว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการหยุดร้องเพลง ลาลาลา ลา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  ตั๊กแตนร้องเพลงต่ออย่างไม่ใยดี นกฮูกทำได้เพียงเคียดแค้นอยู่ในใจ ไม่กล้าโหวกเหวกออกไป ด้วยกลัวจะโดนผู้อื่นหัวเราะเยาะ ที่มาเถียงกันเพราะเรื่องแค่นี้ แต่เพื่อให้ตนเองนอนหลับ นกฮูกผู้ปราดเปรื่องจึงคิดแผนการขึ้นมา ตั๊กแตนผู้มีเสียงอันไพเราะ เราต้องขอโทษทีที่เมื่อครู่ เราได้ตวาดเจ้า มาตอนนี้เราได้ยินเสียงเจ้าแล้ว ก็เป็นอันพอใจ เพราะเสียงเจ้านั้นไพเราะเสนาะหูเหลือเกิน นกฮูกออกมาพูดกับตั๊กแตนด้วยน้ำเสียงยืนยอ ทำเอาตั๊กแตนเกิดอาการประหลาดใจ แต่ก็อดยิ้มในคำชื่นชมนั้นไม่ได้ วันนี้เรามีไวน์ชั้นเลิศ ที่เหล่าทวยเทพทั้งหลายใช้ดื่ม ช่วยทำให้เสียงใสก้องกังวานมากขึ้น เพื่อเป็นการมอบรางวัลให้ตั๊กแตนผู้ร้องเพลงดีกว่าใคร ได้โปรดขึ้นมาดื่มไวน์ด้วยกันบนนี้เถิด นกฮูกเชื้อเชิญตั๊กแตนอย่างมีแผนการ ก็ได้เห็นแก่ที่ท่านชอบใจในน้ำเสียงของเรา ถ้าอย่างนั้นเราจะขึ้นไปร่วมดื่มไวน์ด้วยแล้วกัน ตั๊กแตนกล่าวเสร็จ ก็กระโดดขึ้นไปอย่างรวดเร็ว เมื่อตั๊กแตนเดินเข้าไปในโพรงไม้อันมืดสนิท ก็ทำให้มันมองไม่เห็นสิ่งใดเลย ต่างจากนกฮูกที่มองเห็นได้ดี ว่าแล้วนกฮูกเลยได้ที จัดการกินเจ้าตั๊กแตนจนอิ่มหนำ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายใจ ไร้เสียงใดๆมารบกวนตลอดวัน นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าหลงเชื่อคำเยินยอของใครง่ายๆ เพราะสิ่งที่ร้ายกับเราได้มากที่สุด ก็คือการหลงเชื่อคำพูดสรรเสริญอันไพเราะนั่นเอง อีกทั้งเมื่อเกิดความขัดแย้งอะไร ควรใช้สติปัญญาในการแก้ไข ดีกว่านั่งทะเลาะกันทั้งวันให้เสียเวลา